สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของการเงินหรือภพเรือนกระดุมพระนะครับลืมบอกไปว่า ลดค่าดูดวงส่วนตัวให้นะครับ2ต่อเลยนะไม่ได้มีมาบ่อยเนาะในช่วงต้นเดือนมิถุนายนก็คือวันที่1ถึงวันที่10มิถุนายนวันที่10มิถุนายนเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อเนาะอย่าลังเลใจสำหรับคนที่อยากได้ราคาพิเศษเพราะว่าไม่ได้มีมาบ่อยและอย่างหนึ่งเป็นโค้งสุดท้ายแล้ววันนี้วันที่7แล้วครับหรือวันไอแค่3วันเท่านั้นเนาะ ซีรีส์พื้นวาสนาเรามาดูกันนะครับ เราห่างเหินไปกับซีรีส์พื้นวาสนานี้ค่อนข้างนานพอสมควรเพราะว่ามีดาวตรีเทพย้ายคืออันนั้นมันรีบนะเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดแต่ตรงนี้ไม่มีเวลาจำกัดดังนั้นเนี่ยรู้ก่อนรู้ทีหลังก็ไม่เป็นไรแต่หมายถึงว่า ก็เลยเอากลับมา พยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับจากดวงดาวสถิตเพราะว่ามันจะเป็นการดูดวงฟรีไปเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่านี่เป็นแค่ภาพรวมเท่านั้น มันต้องมีอ้างอิงจากพื้นวาสนาของเราด้วยเข้าไปกระทบกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะดวงดาวดูดวงดาวเพียงดวงเดียวไม่ได้เราต้องดูดาวหลายดวงเนี่ยประกอบกันเพราะว่ามันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างเนี่ยประกอบกันด้วยนะครับต้องเข้าใจตรงจุดนี้แต่เราสามารถทายแค่ดวงเดียวเพราะเราไม่สามารถเจาะจงดวงใครดวงหนึ่งได้นะครับแต่เป็นกลุ่มราศีนะครับหรือกลุ่มลัคนาดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะครับทีนี้ ผมเคยทำภพเรือนสุภะได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับก็ขอขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามรับฟังส่วนคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะที่เรามาดูกันครับ ภพกระดุมพระหรือการเงินเนี่ยในดวงชะตาเงินไม่เข้าใครออกใครแต่คนตุลจะเป็นยังไงจุดกำเนิดตนุราศีตุลทางทิศใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช่จุดเดียวกันครับตนุราศีตุลตรงนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ เดี๋ยวจะบอกหาว่าหลอก ชวนหลอกเข้ามาดูคือต้องบอกว่ามันแบ่งออกเป็น2 EP EP นี้เป็น EP แรกเดี๋ยวจะมี EP 2 ตามมา EP แรกหมายถึงคนมีดาวการเงินสถิตในเรือนตนุจนถึงเรือนอริส่วน EP ที่2คือการเงินสถิตในภพเรือนปัตตนิจนถึงเรือนวินาศแต่ทุกคนต้องฟังก่อนอันดับแรกดาวประจำตัวเพราะดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวหมายถึงว่าการเงินเนี่ยนะครับดาวประจำตัวแล้วก็มีการเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นดาวอังคารซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าดาวการเงินของเราเป็นยังไงรู้เขารู้เราเราจะได้เข้าใจว่าการเงินของเราเป็นยังไงเงื่อนไขยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยไปต่อในการสถิตในภพเรือนคนที่อยู่ใน EP ที่2ก็ต้องฟังก่อนนะครับ อันดับแรกดาว อังคารเป็นดาวการเงินหรือราศีพิจิกเป็นเจ้าเรือนการเงิน เจ้าเรือนการเงินหมายถึงที่ตั้งของภพกระดุมพระหรือภพการเงิน ส่วนดาวอังคารเป็นดาวประจำหรือเรียกว่าดาวเกษตรก็ได้เนาะ ดาวประจำ กระดุมพระเนี่ยดาวเกษตรเนี่ยนะครับ อังคารเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์อันดับแรกแล้วจับคำว่าบาปเคราะห์แปลว่าได้ยากจำเลยว่าในวิชาโหราศาสตร์เวลาถ้าเราอ่านอะไรปุ๊บแล้วเห็นดาวบาปเคราะห์อยู่ในราศีนั้น อยู่ในเรื่องราวนั้นเนี่ยแปลว่าเรื่องราวนั้นจะได้ยากนะครับ เพราะอังคารเนี่ย แปลว่าอะไร action ก็คือการกระทำแปลว่าถ้าไม่ action ไม่ movement ไม่ได้ตังค์ครับ ดังนั้นเราต้อง movement action นะครับ มันถึงจะเกิดทรัพย์เกิดตังค์ทีนี้เราจะแยกอย่างนี้กระดุมพระคือทรัพย์สินสมบัติ หรือเรียกว่าโภคทรัพย์ ส่วนพันธุคืออสังหา หมายถึงสิ่งที่มันติดที่มีอย่างเดียวที่เคลื่อนที่ได้คือรถยนต์นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่าพันธุเนี่ยคืออสังหา คือสิ่งที่มันยึดติดกับที่ ส่วนรถเนี่ย มี4ล้อ มันคือความมั่นคงนะครับ ส่วน กระดุมพระเรามาดูที่ตรงนี้ต่อ เป็นโภคทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองอะไรทำนองนี้ครับ ดาวอังคารต้อง action ก็หมายถึงว่าเราอะต้องปฏิสัมพันธ์ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเงินในเรื่องของการ ขยันนะเรียกว่าขยันแล้วกัน ขยันในการทำมาหากิน แล้วเราจะมีทรัพย์มีกินเนาะประมาณนี้อันนี้จบแล้วนะครับ เดี๋ยวใครมี EP 2 ก็ค่อยไปดู EP 2 ได้ ใครมี EP แรกก็ดูต่อครับ ที่เรากลับย้อนไปเรือนตนุนิดหนึ่งคือกระดุมพระตนุ กระดุมพระสถิตในเรือนตนุเป็นประ เพราะว่า ดาว อังคารสถิตเรือนศุกร์คืออย่างนี้ ดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่มิตรกัน เป็นดาวที่เกื้อหนุนกัน เป็นดาวที่เป็นเทวดาให้ลาภ แต่เมื่อมันไปสถิตในภพเรือนตรงกันข้าม ก็คือราศีเมษคือดาวอังคารมาสถิตในเรือน ตนุ ซึ่งมาจากเรือนกระดุมพระด้วยไปเป็นประในเรือนตัวตนเนี่ยจะหมายถึงเป็นประ ประคือความไม่มั่นคง เส้นปุปุปะปะ คือความไม่มั่นคงนะ พอมาทับตัวมันจะมีเงื่อนไขนะครับ กระดุมพระไปเรือนตนุหมายความว่าการเงินวิ่งก็หาตัวตน ไม่ใช่ตัวตนวิ่งก็หาการเงินนะ ถ้าดาวศุกร์ไปอยู่ในราศีพิจิกเป็นประ อันนั้นจะหมายถึงตัวเราวิ่งก็หาการเงิน หาโอกาสด้านการเงิน แต่นี้โอกาสด้านการเงินวิ่งก็มาหาตัวตนเลย เช่นเขาแนะนำเธอไปทำอันนี้ไหม ได้เงินดีนะ เนี่ยก็คือพูดง่ายว่ากระดุมพระตนุ คือหมายถึงจะได้รับโอกาสอะไรหลายๆอย่างเข้ามา แต่ต้องลงมือทำเพราะเป็นอังคาร คือการ action อย่างที่บอกไป และอย่างหนึ่งเป็นประเนี่ยแปลว่าคนอื่นจะแนะนำนะครับ คือมักจะได้โอกาสจากคนอื่นแนะนำมากกว่า แล้วจะได้ คือเหมือนเป็นคนชี้ทางรวยอ่ะ เข้าใจปะมีคนชี้ทางให้ได้ตังค์ มีคนชี้ทางรวย แต่จะไม่ได้รวยจากตัวเอง เพราะคนที่เป็นดาวศุกร์ มีดาวอังคารกุมลักเนี่ยมักจะทำอะไรใช้สัญชาตญาณหรือตามอารมณ์มากเกินไปจะไม่ค่อยใช้ความคิดมากหมายถึงว่าไม่ได้วางแผนก่อนแต่พอมีอะไรโอกาสฉันก็วิ่งไปทำเลยนะครับเห็นเขาทำฉันก็ทำบ้างเพราะฉันอยากรวยแต่มันไม่ได้รวยเพราะว่า เราไม่ได้คือหมายถึงว่าสิ่งนั้นอาจจะถูกออกแบบมาในสำหรับคนคนนั้นแต่ไม่ใช่เราไงเข้าใจปะเราก็จะหลงทิศหลงทางแต่ถ้าเรา มีคนมาชวนแต่เราคิดแล้วว่ามันเป็นตัวตนของเรามันคือสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เรามีความรู้ก็ไปทำและลงมือทำอย่างขมักเขม้นทำอย่างขยันขันแข็งคืออังคารเนาะก็จะทำให้เรามั่งมี คือพูดง่ายๆว่าเรือนการเงินไปสถิตเรือนตนุเนี่ยไม่อดไม่อยากเรื่องการเงินหรอกครับชีวิตนี้มีเงินใช้ตลอดนะครับขอแค่ลงมือทำจำไว้ครับขอแค่มีการลงมือทำแต่มักจะได้โอกาสจากคนอื่นหยิบยื่นให้หรือแนะนำให้นะครับสำหรับเรือน ดาวอังคาร ที่มาจากเรือนกระดุมพระมาเรือนตนุเนาะ ก็ไม่น่าเป็นห่วงมากนะครับแต่ต้องเป็นโอกาสจากคนอื่นแนะนำมาต่อไป ดาวกระดุมพระไปเกษตรคืออังคารไปเกษตรนะครับ กระดุมพระไปเกษตรเนี่ยหมายถึง เงินทองไหลมาเทมาใช้คำนี้เงินทองไหลมาเทมาแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของการกระทำและความขยันอังคารคือการ action แบบลงมือแบบจริงจังคือความขยันครับอังคารมันบ้าพลังนะต้องบอกไว้ก่อนดังนั้นต้องทำอย่างความสุดความสามารถและต้องทำอย่างความเพียรพยายามต้องใช้ความเพียรพยายามเข้าไปด้วยเพราะอังคารเนี่ยมันหมายถึงอารมณ์คือความอยากฉันอยากได้ฉันต้องได้เนี่ยทำไปมันก็จะกลายเป็นว่าได้สิ่งนั้นคือตั้งเป้าแล้วทำอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นนั้นกระดุมพระเป็นเกษตรก็หมายถึงเงินทองไหลมาเทมาน้ำซึมบ่อทรายไม่อดไม่อยากไม่เสี่ยงนะครับคือหมายถึงมีมาตลอดใช้ได้ตลอด ชีวิตนี้มันอาจจะมีหมดบ้างบางครั้งบางคราวแล้วอยู่ดีมันก็เข้ามาโดยมหัศจรรย์อยู่ดีมันก็เข้ามาโดยแบบไม่ดูเนื้อรู้ตัวมันก็เข้ามามันคือหมายถึงว่ามันมาเป็นไม่ขาดสายอ่ะเขาเรียกว่ามาแบบไม่ขาดสายเรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าการเงินเป็นเกษตรเนาะต่อไปดาวอย่าลืมนะต้องลงมือทำอังคารอยู่ในราศีธนูก็ต้องลงมือทำอังคารอยู่ในเรือนสาชะสาชะแปลว่าสังคมสื่อสารเพื่อนฝูง การ connection นะครับการพูดการเจรจาการสื่อสารการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาต้องจัดเต็มหมายถึงต้องมี connection แล้วคุณจะได้ตังค์เพราะกระดุมพระไปอยู่เรือนสาชะ ก็จะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือด้านการเงินมี การสื่อสารการพูดคุยขอสินเชื่ออะไรต่างๆก็มักจะได้ง่ายหน่อยกว่าเพื่อนมีการติดต่อมีการสื่อสารทำให้เกิดเงินหมายความว่าบางทีเข้าสังคมแล้วจะมีโอกาสที่จะเกื้อช่องทางการเงินเข้ามา โดยวิธีต่างๆนะครับแต่เอาเป็นว่าบางทีเพื่อนแนะนำอย่างที่บอกไปก็ได้นะครับหรือจะหาช่องทางได้จากแพลตฟอร์มจากสิ่งต่างๆก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันก็จะได้เงินได้ทองมาถือว่าเข้าสังคมไปเถอะเดี๋ยวจะได้เงินแน่นอนจะมีเงินมาแน่นอนก็อย่าหลีก สังคมให้เข้าสังคมเข้าไว้ต่อไปดาวอังคารสถิตในเรือนพันธุอันนี้จะดีมากที่สุดเพราะว่าเป็นการเงินการเงินที่ตกตำแหน่งเสถียรย่อมดีเพราะเรียกว่าเงินก้อนหรือเรียกว่าเกี่ยวกับเงินไปเกี่ยวกับพันกับอสังหาครับตนุไม่ใช่กระดุมพระพันธุกระดุมพระพันธุแปลว่าเงินไปตกเงินมั่นคงแปลว่าเรามีเงินเป็นกอบเป็นกำมียุ้งเป็นฉางเลยเป็นยุ้งเป็นฉางอ่ะเหมือนกับข้าวสารที่เกี่ยวมาแล้วเก็บไว้ในยุ้งในฉางนะครับนั่นแหละทำนองนั้นอันเนี้ยกระดุมพระไปพันธุก็หมายถึงทรัพย์สมบัติมันเยอะแยะมากมายและมีมาก่อนเราเกิดด้วยด้วยซ้ำเพราะพันธุนี่แปลว่าเครือญาติและหมายถึง ครอบครัวดังนั้นเนี่ยเราเกิดมาในครอบครัวที่ดีมีทรัพย์สินเงินทองเกิดมาเป็นช่วงขาขึ้นเราเกิดมาช่วงขาขึ้นเขามีทรัพย์มีสินคนคนนี้คล้ายๆกับคำว่าคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดแต่ไม่ได้หมายถึงขนาดนั้นนะแต่หมายถึงประมาณนั้นก็หมายความว่าเงินทองมันมาได้และยังเอาเงินเนี่ยได้จากอสังหาได้ด้วยหมายความว่าถ้ามีมรดกหรือได้เงินได้ ที่ดินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปปล่อยเช่าหรือจะขายก็ได้ก็จะเกี่ยวพันกับอสังหาคือพูดง่ายๆว่าขายที่ดินเป็นอาชีพขายที่ดินขายอสังหานั่นแหละแล้วก็เช่าก็ได้อะไรก็ได้ มันก็จะดีหมดก็คือเกี่ยวข้องกับอสังหาเกี่ยวข้องกับครอบครัวมีความเกี่ยวพันกับครอบครัว ทำเกี่ยวข้องกับครอบครัวก็หมายถึงทำตามกงสีได้ด้วยก็จะได้เงินได้ทรัพย์ได้สินมาเนาะก็ถือว่าดีมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยต้องไม่มีดาวร้ายเบียดเบียนนะจำไว้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะเป๋ไปกลางทางสิ่งที่คาดหวังไว้ก็จะไม่เป็นไปตามหวังมาดูภพคาดหวังกันบ้างความหวังความสมหวังคือปุตตะ ทีนี้พอดาวกระดุมพระคือดาวอังคารไปสถิตในเรือนปุตตะก็ต้องลงมือทำเหมือนเดิมแต่ไปหากินกับเด็กๆอันนี้จะดีนะครับหากินกับโรงเรียนกับเด็กแล้วก็ ลงทุนความเสี่ยงเนี่ย คนคนนี้ชอบเสี่ยงชอบเอาเงินไปลงทุนครับแต่ลงทุนจะได้กลับคืนมาหรือไม่ไปดูที่ภพตรงกันข้ามคือภพลาภะมันจะได้งอกหรือไม่งอกอยู่ที่ภพลาภะราศีสิงห์คืออาทิตย์อาทิตย์เนี่ยเด่นไหมถ้าเด่นปุตตะกระดุมพระปุตตะทำเลยแปลว่าลงทุนเราได้ซื้อหวยโดยเบอร์ก็ถูกแต่ถ้าลาภะไม่เด่นมีดาวคู่ศัตรูอันนี้เต็มตัวเลยครับคือพูดง่ายๆว่าขยันลงทุนแต่ตำพริกละลายแม่น้ำไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยดังนั้นเนี่ยอย่าดีกว่าอย่าเสี่ยงปุตตะคือความเสี่ยงอย่าเสี่ยงถ้าใครมีดาวร้ายมีลาภะไม่สวยเสี่ยงไปก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะมันไม่งอกไม่เงยเหมือนเราได้ที่ที่หนึ่งที่มันรกร้างปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นดินไม่อุดม ก็ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับไม่ต้องไปสนใจมันผมคนนึงแหละที่ปุตตะดีแต่ลาภะไม่ดีดังนั้นผม ก็จะเหมือนกับมีที่ดินที่หนึ่งแต่มันแห้งแล้ง ไกล ดินก็ไม่มีน้ำข้างล่าง ฝนฟ้าก็ไม่ค่อยตกต้องตามฤดูกาล จะขุดน้ำก็ไม่มีตาน้ำก็เลยทำให้ที่ตรงนั้นมันปล่อยว่างรกทิ้งไปเฉยๆคือไม่ต้องทำอะไรดีกว่าอย่างน้อยไม่ได้ไม่เสียดีกว่าขาดทุนเนาะก็อย่าไปทำอะไรดีกว่าจำไว้เลยว่าถ้าใครปุตตะเสียไม่ได้ไม่เสียดีกว่าขาดทุนนะครับ อยู่เฉยๆดีกว่า หรือไปทำงานที่ไม่ต้องลงทุนจะดีกว่านะครับเหมือนตอนนี้ที่ทำงานเนี่ยคือมีลงทุนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่หมายถึงได้เงินมาแล้วถึงเอาไปลงทุนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้หมายถึงว่าลงทุนเป็นล่ำเป็นสันนะครับหมายถึงซื้อมาขายไปเนี่ยไม่เอานะครับแต่พยายาม คือซื้อมาขายไปยังพอได้นะแต่ว่าอย่าสต็อกเพราะถ้าสต็อกมันก็มันไม่ออกแล้วมันจะเสียหายของมีอายุไม่ต้องไปยุ่งนะครับทีนี้คือปุตตะแปลว่าใหม่ แปลว่าถ้ามีอายุปุ๊บมันก็คือไม่ใหม่แล้วไงมันก็จะเก่าเก่าแล้วก็ขายไม่ได้เป็นมรณะคือเสียหายเข้าใจได้ยัง ดังนั้นปุตตะแปลว่าสดใหม่คือเด็กๆนะครับหมายถึงไปหากินกับเด็กๆนะครับทำนองนั้นไม่ได้หมายถึงไปกินเด็กนะหมายถึงหากินกับเด็กนะครับ หมายถึงไปขายของหน้าโรงเรียนไปตั้งร้านธุรกิจใกล้ๆโรงเรียนอะไรแบบนี้ อย่าตีความผิดนะ ทีนี้ กระดุมพระอริสุดท้ายครับ กระดุมพระไปอริคนคนนี้น่าสงสารที่สุดนะครับคือหมายถึงว่าโดนปั๊มหน้าผากมาแต่เกิดเลยว่าคนนี้เป็นดวงหนี้สินต้องเกิดมามีหนี้สินนะครับ กระดุมพระอริคือเงินมีปัญหาแปลว่าคนคนนี้จะมีการสร้างหนี้สร้างสินแต่มันเป็นเรื่องปกติครับคนเราเกิดมาเป็นหนี้เพราะมีบ้านมีรถแต่ต้องอยู่ในความที่มันก่อเกิดประโยชน์แล้วกันอย่าไปทำอะไรที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์หรืออย่าไปทำอะไรฟุ่มเฟือยหรือสีเทาๆเด็ดขาดเพราะว่ามันคือความเสี่ยงการเงินไปตกความเสี่ยงก็จะมีปัญหาตามมาและนอกจากนั้นที่ร้าย กว่านั้นก็คือการฟ้องร้องคดีความด้านการเงินเพราะการเงินไปตกในอริคือคดีความครับ ความยุ่งยากความวุ่นวายเกี่ยวข้องกับการเงินอย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปยืมเงินใครอย่าไปยุ่งกับงานเงินของใครเพราะแค่ยุ่งกับเงินของตัวเองก็ยังเป็นหนี้แล้วแล้วถ้าไปยุ่งกับคนอื่นก็คดีความตามมาสิจ๊ะโอเคไหมดังนั้นเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเงินของใคร และไม่ต้องให้มันมายุ่งกับเงินของเราด้วยเพราะไม่งั้นก็จะมีการฟ้องร้องนะครับเอาเป็นว่าเราอ่ะมีหนี้ที่ก่อเกิดประโยชน์เป็นเรื่องปกติเป็นหนี้ที่เข้าใจได้แต่หนี้ที่ฟุ้งเฟ้อเกินไปจะกลายเป็นหนี้วงจรอุบาทหนี้วงจรอุบาทน่ากลัวมากหมายถึงโปะซ้ายโปะขวาเอาขวาโปะซ้ายซ้ายโปะหลังหลังโปะหน้าหน้าโปะข้างมันโปะไปหมดโปะจนเขาเรียกว่าไม่เหลืองอกกำไรมันงอกขึ้นมาก็ต้องตัดกำไรไปใส่ดอกคนอื่น ก็ทิ้งดอกทิ้งดอกไปเรื่อยๆสุดท้ายมันไม่ได้อะไรครับถูกปะมันไม่งอกไม่เงยแต่มันตันอยู่ตลอดเวลาตันอยู่ตรงนั้นน่ะตลอดมันก็ทำให้ชีวิตเราหยุดชะงักโดนฟรีซโดนแช่แข็ง แล้วชีวิตจะเจริญแล้วครับถูกปะเพราะหนี้สินนี่แหละทำให้เราฟรีซคือพูดง่ายๆว่าตามจริงถ้าเราทำสิ่งที่งอกเงยอ่ะอย่างน้อยอ่ะมันฟรีซตัวหนึ่งแต่มันยังงอกเงยตรงหนึ่งก็เอาไปเฉลี่ยกันได้ถูกปะครับแต่ถ้าเราไปใช้ของฟุ่มเฟือยของที่มันไม่ได้ต่อยอดงอกเงยอะไรมันก็โดนฟรีซจริงๆอ่ะพอฟรีซเสร็จปุ๊บชีวิตก็ชะงักเลยแล้วไม่ต้องมาบ่นว่าทำไมชีวิตไม่ดีเพราะคุณเริ่มต้นที่การเป็นหนี้การเป็นหนี้ไม่ผิดการเริ่มต้นเป็นหนี้ไม่ผิดครับแต่คุณต้องคิดให้ดีก่อนว่าการเป็นหนี้นั้นก่อเกิดประโยชน์ได้มากแค่ไหนหรือ มันจะไม่กระทบกับอนาคตของเราหลายคนไม่เคยตระหนักถึงอนาคตตระหนักแต่ปัจจุบันฉันต้องมีฉันต้องมี iPhone 16 iPhone 17 iPhone 18 ออกมาฉันต้องมี รถหรูฉันต้องมีคนอื่นเขาขับเบนซ์ฉันต้องเบนซ์คือมันปลูก ฝังค่านิยมที่มันผิด แค่มีใช้ก็พอแล้วครับไม่จำเป็นต้องหรูหราอะไรหรอกหรือถ้าจะมีนะต้องพร้อมก่อนไม่ใช่ไม่มีพร้อมแต่ก็อยากสรรหาไปมีมันพอไปมีมันก็นี่ไงครับอันนี้ทุกคนรู้หมดแล้วแหละผมไม่ต้องพูดด้วยซ้ำเนาะเดี๋ยวจะหาว่ามาสอนทำไมรู้อยู่แล้วอันนี้ก็เตือนแล้วกันเป็นการเตือนเพราะพวกคุณก็ยังทำรู้แต่ก็ยังทำสุดท้ายทุกใครเป็นคนปรับทุกข์ให้ครับก็พวกหมอดูนั่นไงดังนั้นมันก็ลงที่ผมอยู่ดีลงที่ทุกคนที่เป็นหมอดูอยู่ดีถูกปะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมาถามมาไถ่กันอยู่เดิมนั่นแหละเรื่องหนี้สินมีเยอะแยะครับมาถามเนี่ยดังนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมพูดออกไปมันก็คือการเตือนสติว่าถ้าคุณทำสุดท้ายคุณก็ต้องมาปรึกษาผมเหมือนเดิมนะครับอะไรไปทำนองนี้อย่างนั้นตั้งสติก่อนสตาร์ทนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ